แหมเราไปไหนกันมาเราชักช้า
ชั่วโมงเลยเหรอ
เราชักช้า
ไม่น่าถามเราชักช้า โอ้ย ถึงไอ้เหี้ย
นี่
สวัสดีฮะ
นี่ฮะ เราไปไหนกันครับ
ไปหัวหิน ซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ตรงจุดไหนของหัวหินน่ะ
อันนี้ช้าช้าสุดเลยเพราะอะไรฮะ
มีคนสายครับนั่น ไม่ไม่ได้
มีหลบด้วย
ไม่ได้สายหลักนาทีนะครับ สายหลักชั่วโมง
ไปครับไปกินข้าวกันฮะ
ไป
ไกด์นะครับวันนี้ ไกด์บู พาเรา MiTH มาเที่ยว ดูดูข้าวปลาไม่กินนะนี่ นี่นะข้าวพี่บูนะ นู่น
ลดน้ำหนัก
อ๋อลดน้ำหนักเดินไปเรื่อยเลย <coughs> บี
เอออ่ะเออเออหัวก้อยอะไรเนี่ย
ไม่ได้
มันจะได้ยินเหรอ
ได้ยิน
อยากรู้อยากลองไม่อยากเสี่ยงให้ไปอยู่ข้างเคียงฟูลตันมาร์เก็ต
นี่ ไกด์เราไปอีกแล้ว เดินไม่พักเลยแฟนคลับเยอะเหลือเกินนะไกด์คนนี้ อะไรของเขาก็ได้
ฮะไอ้เบนซ์มาด้วยเหรอวะ
อ่าเอส ดังทุกคนครับครอบครัวนี้ดังทุกคน
อ๋อหมาหนี หมาหนีเฉย หมาหนีว่ะพี่ช้าง โธ
ตอนนี้เราอยู่อยู่ที่จังหวัด
่
คนจังหวัดที่คนมีความสุขที่สุด คนอารมณ์ดีที่สุด
เฮ้ย
ประจวบคีรีขันธ์
โอ้ยจ้ะ อ้าวหมดแล้วเหรอ
แล้ว
โอ้ยนึกว่าจะยิงต่อ
ไม่มีแล้วอ่ะ ไม่มีเสียงเลยเมื่อกี้เนี่ย
อุ้ยห้องน้ำไว้
ขออะไรท่าน จะขอคืนนี้
ขออะไรพี่ช้าง
ทำไมต้องเป็นขออะไรไปดูมาขอเมียเฮ้ย เฮ้ย ขอด้วย
โอ้โหเอาซะเต็มจอ
วัดห้วยมงคลครับ
เรามาทำอะไรพี่วันนี้
มาไหว้พระครับคือคือ fpsthailand เคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วประมาณสองปีที่แล้วนะ ตอนนั้นเรามีกันพนักงานแค่แปดเก้าคนเอง เรามีก็เลยทั้ง
อืม
fpsthailand แล้วก็ MiTH ก็เลยอยากจะมาที่นี่ครั้งหนึ่งเพราะว่ามาที่หัวหินทั้งที่ ก็ประมาณครั้งนี้ยี่สิบเก้าคนทั้งหมดนะครับก็มาสักการะท่านหลวงปู่ทวด
อ๋อ เอ๊ะไหนตอนแรกพี่บอกยี่สิบหก
ยี่สิบเก้าครับ
อ๋อโอเคตกใจนึกว่ามีใครเพิ่มมาระหว่างทางเฮ้ย เฮ้ย ดุปะเนี่ย
ริมน้ำครับวัดด้านหลังห้าร้อยกว่าไร่เดินไปเที่ยวเล่นได้ให้ปลาอาหารปลาคุณกฐินหนึ่งบาทไม่เป็นไร
เฮ้ยหนีไปแล้ว
มึงอย่าเอาออกไปไกลสิ
นี่จับไว้เดี๋ยวจับไว้
อ่ะไว้แล้ว
อ้ามอะไรอ่ะ โอ้โห ตัวใหญ่มากแม่ โอ้เยอะเกิน เยอะเกินโอ้โห
พาเพชรไปดูกันนะ
อย่างเราต้องกินผัดเผ็ดนางเงือกป่ะวะ
คนใจบาป ดูฮะหน้าคนใจบาป หน้าคนใจบาปผัดเผ็ดปลาดุก หยอกนะหยอก
เอ็นทาน
อันนี้แว็บแว็บคิดแล้วนะนี่คิดแล้วนะผมบอกก่อนอันนี้คือเกาเกาแดดใช่ไหมเกาแดด
บ้าบ้า เดี๋ยวรอ
ถ่ายรูปกัน
พี่โก้ห้องน้ำ
นู่นฮะ พี่แวนของเรานั่นเอง เย้
ไอ้ช้างไอ้ช้างเฮ้ยถ่ายรูปมาก่อน
ร้องไห้แล้วไอ้เหี้ย
โดนทุกกรณี
<laughs>
Let's go อยากนั่งกับช้างเหรอจ๊ะ
เฮ้ยพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
อุ้ยเฮียช้างอยู่นี่โทษที
นี่ซ้ายติดกันนี่ติดกันเขาบอก
ห้องนอนจองกันยังอ่ะ
ยังเลยครับ
แบ่งชายหญิงครับ
ก็รอรอ
นี่ ถึงแล้ว
เฮ้ยมีที่ข้างบนด้วยเหรอ
พี่บาสถ้าไม่เลือกห้องนอนนะ
ยังไม่ได้เลือกเลยแล้วพี่อยู่ไหนอยู่หลังไหนอ่ะ
เรียบร้อยเลยนะ
ยังไม่ได้จัดการเลย แต่เอฟวีตี้ก็จะน่าจะหลังนู้นใช่ไหม
ใช่ฮะ
น่าจะหลังเดียวใช่ไหม
ผมยังไม่เห็นห้องเลยเนี่ย
มาดิ มาดิ นี่คือฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนู้นได้เห็นห้องยัง
เห็นแล้วฮะ
ยัง อ๋อเหมือนกันไหมอ่ะ
เหมือนกันครับ
โอ้นี่ไงมีติ ฮะ
ตลาดใหม่ไดโนเสาร์
ไม่อยากคิดถึงตลาดเก่าเลยมันมีตลาดเก่าไดโนเสาร์ด้วยเขาบอกให้มาตลาดใหม่ ถ้าใหม่อย่างขนาดนี้แล้วก็
นี่ไงพี่มีร้านเดียว
ไปดี
ชัดเลย ดูกุ้งดิ เฮ้ย มาแล้ว มีฮะไม่มีตัวเลือกด้วยผมบอกเลย หมดไปเท่าไหร่เพ่
ยังไม่รู้เลย น่าจะมีเจ็ดแปดพัน เพราะกุ้งมันโลสามซื้อไปสิบห้าโลสิบสองโล ก็ห้าพันแล้วอ่ะ ครับ
หก เราได้ดิ โหร้านลับร้านลับ
ร้านลับที่หัวหิน
โอ้โหเข้ามาอย่างลึกบอกเลย อยู่ติดทะเลนะครับพี่โคพามา
ใช่
พาอะไรในสิทธิ์มากินในพิเศษเลยคนนี้
ยาก
ดูฮะโอ้โหดูทะเลครับท่านผู้ชม
ไม่ต้องสั่ง
เออมีบิกินี่ปะ ถามจริง
มีให้ดูไหม
มีหมายถึงว่าอาหารเหรอ
ผู้หญิง ทะเลไม่ได้เห็นตั้งนาน ไม่ได้เห็นทะเลตั้งนาน
แล้วถ้าคนนั้นนะเห็นทุกวัน
เห็นทุกวัน
เลียเจ
โอ้โห
เรียบร้อย
เอาไว้
โอ้มือเลยช้าง
ไม่พออ่ะ
สวยป่ะ
นี่เกิดว่าทะเลมันแบบว่าคนรักษาเยอะกว่านี้มันจะสวยกว่านี้เยอะเลยเนาะ
ธรรมชาติอะสวยงามเสมอแค่นั้น
ใช่
มีแต่มนุษย์เท่านั้นแหละที่ทำลายธรรมชาติ
ถูกต้อง
แล้วพี่เป็นคนประเภทไหน <laughs> สองอย่าง
ไม่
ไม่ยุ่ง
ไม่ไม่ทำลาย
เออ
ไม่ทำลายใจใครด้วย
เย็ดเค
หมวกหลามน้องหลาม น้องหลามเฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วจ้า กินวันนี้แหละ
หิวแล้วพี่เล่
ใกล้เสร็จแล้วครับ
เย้
ขอให้มันสุกอีกนิด
อืม
ตอนที่ลงมาพี่ใส่แว่นปะไป ต้องใส่ดิ
ใส่
เดี๋ยวดูรีเวย์ให้ ใส่ครับ
ใส่
อย่าเหยียบนะ อย่าเหยียบนะ เฮ้ย
มันลงได้ปะวะ เริ่มไม่มั่นใจ
ก็ว่าทำไมมองไม่ชัด
แต่ว่าแต่ว่าลองดูบ้าง
แรกมีชื่อเกมว่า ตองภูนะฮะ กติกาของเราก็คือให้แต่ละทีมนะฮะส่งตัวแทนออกมารอบละหนึ่งคน นะฮะ
ให้มาเลย
เพื่อที่จะมาทำการ แทงลูกสีขาวให้ใกล้กับลูกสีดำมากที่สุด
เอายังอ่ะเอายังอ่ะ
นับต่อจากนี้ไปเชิญทีมที่หนึ่งนะฮะ
เอาแล้วสวัสดีครับ
ถ้าคุณทำได้
มาจังหวะนี้ได้ จังหวะแล้ว
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ครับ
ลบสิครับจังหวะนี้ครับ
ทีมที่หนึ่งครับ
ยืนยัน
วัดวัดก่อนวัดก่อน
วัดก่อนวัดเลยวัดเลยวัดเลย
ครับออลิฟยังไงครับออลิฟ
เอาเอาเลขกลมๆนะ
ชิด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 
ครับผมเป็นเก่า
เป็นกลมๆนะ
ไม่ได้ ต้องต้องครึ่งใบ
ต้องครึ่งใบไง
เอาไว้บนเอาบนเอาบนนี่เออ
ครับผมจังหวะนี้
ร้อยยี่สิบสอง
สี่ฟุต
หนึ่งร้อยยี่สิบสองเซนติเมตรนะครับผม
เบาเบาขวานเบา
แค่โดนก็พอแล้ว
วัดเลยวัดเลยวัดเลยดิ สี่สิบสี่สิบ
สี่สิบเซน
นะครับ
เบาเบา เบาเบา
ลงเลยครับลงไปครับ จับตาดูทีมนี้ดีนะครับผมผมบอกเลยว่า คนเนี้ยสมประกอบที่สุดในทีม นับหนึ่งนับสองและนับสาม
โอ้ศาสตร์ยังไงกันอยู่นี่ โอ้ ออลิฟบอกไม่เล็งก็ไม่ต้องมองครับแทงไปจังหวะนี้ เฮ้ย
เฮ้ย
สิบหกเซน
ตอนนี้ทีมที่สามก็มาแรงมากนะครับตอนนี้ ทีมที่ได้ที่หนึ่งนะครับผม
ทำทำท
ยินดีกับทีมที่สามเลยนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคะแนนนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าตอนยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
ไอ้เหี้ยคะแนน
อ่ะต่อไปทีมที่สองนะครับได้จ้ะทีมที่ห้านะครับผมยี่สิบสองคะแนนนะครับผม โอเคตามนี้นะครับผมทีมที่สามได้ที่หนึ่งทีมที่ห้าได้ที่สองนะครับทีมที่สี่เอ้ยทีมที่สองได้ที่สามนะครับผมแล้วก็ทีมที่สี่ได้ได้ที่สี่แล้วก็ทีมที่หนึ่งได้ที่สุดท้ายนะครับผมแล้วไปชมเกมต่อไปกันเลย
ครับผม
ฝากว่าเกมนี้ ลูกปิงปอง หนึ่งครั้งหนึ่งคนจะได้สองลูก
ครับผม
แล้วสองลูกนั้นน่ะเราปาไป
ปาแบบไหน
กระทบ
เด้งโต๊ะ
ต้อง
ต้องเด้งโต๊ะอย่าง
ต้องเด้งโต๊ะหนึ่งที
ครับผม
แล้วลงแก้วไหน ต้องกินแก้วนั้น
ครับผม
ถ้าไม่ลงก็ไม่ได้คะแนน
ครับผม
โอเคปะ
เราก็กำลังเล่นคะแนนครับผมน้ำเปล่าครับหนึ่งคะแนนครับน้ำโค้กห้าคะแนน น้ำเก๊กฮวยสิบคะแนนครับผมแก้วพิเศษได้สิบคะแนนเช่นเดียวกันครับผม
โดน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 แหมคาดหวังไม่ค่อยได้
เอาเลยครับคูซิโอครับ
ผมชื่อช้าง มชก็ช้างผมแบกช้างมาเลยวันนี้ อ่าครับทีมที่หนึ่งครับเริ่มนะครับ
เอาจังหวะนี้ครับ คูซิโอ
ไม่ลง ไม่ลงศูนย์แต
ยังสูตรคะแนนอยู่ครั้บลูกที่สองครับยังไง
ม ไม่ลงแล้วอันนี้ติดของมิตรท็อปจีนะครับทำได้แค่นี้
คูซิโอครับคะแนนครับคูซิโอ
ผิดหวัง แดงไหมอย่างเงี้ย
เอาแล้วก็จังหวะนี้ครับกริซลี่กริซลี่ครับ ลูกที่หนึ่งกริซลี่
ไม่ลงครับนะโอ้ย เจ้าของทีมคอแห้งแล้วตอนนี้
เอาแล้วครับลูกที่สองกริซลี่ครับยังไง
ไม่ลงครับ
ศูนย์คะแนนครับศูนย์คะแนน
สองลูกนะครับเมื่อกี้เห็นสังเกตไหมสองลูกว่าเบี้ยวซ้ายรอยเบี้ยวซ้ายใช่ไหม ภาพเป็นไงบ้างครับร่างกายตอนนี้
มึงดูพวกนี้ดีกว่า
อ๋อ
ไม่มึงดูคนนี้ด้วยดูคนนี้ด้วย จะโดดน้ำอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย
เอาเลยครับอาเทน่าลูกที่หนึ่งครับ
แล้ว อาเทนาอาเทนาจังหวะแล้วเบี้ยวซ้ายไปแล้ว
เอาแล้วครับ
แล้วลูกที่สองตอนนี้
ลูกที่สองครับยังไง
ปาไปโอ้ คอแห้งต่อไปครับทีมที่หนึ่งนะครับผม
ศูนย์คะแนนครับอาเทน่า
สีมันสวย
พี่โคครับ พี่โค
ว่าไงครับ อ่าก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะใครที่ชอบการลงทุนนะครับต้องนึกถึง Fullerton Market เลยนะฮะ Fullerton Market เนี่ย
นี่
ลูกค้าเราฮะ
ครับ อ้าวไปเลย เดินหนีไปแล้ว